อยู่กับพี่จะกินอิ่มนอนหลับสบายนี่แหละ <laughs> ใช่ไหม ฮะ ฮะแจน แอนอยู่กับพี่จะกินอิ่มนอนหลับสบายแบบนี้ใช่ไหม หน้าหมา เปิดไฟอ่ะ เอา ไฟก็ไม่ค่อยอยากจะติดเลย ฮะพี่ใจแอน อย่างเงี้ย ฮะ ไหนจับไข่อ่ะจับไข่สีชมพู ไอ้เหี้ยไข่ใส่แนวเลยสัตว์ ดูดูฟิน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  จับไข่จับไข่จับไข่ มานอนโกนจังเลยอ่ะ ฮะ กินอิ่มนอนหลับสบายหรือไง ลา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  ถ่ายรูปอ่ะ โอเคไม่กลัวแล้วนอนจ้ะ